สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับพามาชมจอห์นเดียร์5050D ครับกับ M6240 นะครับ โรงงานแพ็คคู่ เอาปางข้างหน้าครับ 3สูบเทอร์โบกับ 4 สูบเทอร์โบครับ แต่ว่าเครื่องยนต์จอห์นเดียร์ใหญ่กว่านะครับ สูบใหญ่กว่า เครื่อง 2,900 ซีซีครับ เทอร์โบ M62 นี่จะเป็นเครื่อง 2004 ครับเทอร์โบ 4 สูบ เอาไปส่งกันทำงานครับ อัดดินกับกระแทหน้าสูงเลย งานชั่วโมงครับป่างกันแท้หน้า หูหนูมันหลายครับมั่างออก มั่างออกแล้วก็ป้านไม่ ดันขึ้นมานี่ดินก็ยังชุ่มๆครับ ยังซุ่มอยู่ ดินยังเปียกๆเลย ขนาดฝนบ่ตกจักเทื่อครับ ม้างไว้แต่โดนๆครับ ม้างแต่ 3 เดือนที่แล้ว เอา เดี๋ยวพาย่างไปชม M6240 ครับ M6240 ZUH รถยอดนิยมครับ รถขนาดกลางที่น่าสนใจครับ นี่ ขนาดบ่มีเวทครับ ไปดีของเพิ่นครับ ระบบเกียร์ระบบคลัตช์นี่อย่างนิ่มเลย เป็นรถที่น่าเล่นครับ บ่ใหญ่แฮงบ่น้อยแฮง รถขนาดกลางๆครับ เสียงนิ่มๆ เสียงนิ่มๆแฮงครับ โอ้ ใบมีด 2 เมตร 2 เซนครับ ลากดินนี่ไกลๆนี่ ได้เต็มๆใบดันเลยครับ สายยาวแฮง ตั้งแต่ใส่สปริงมา ถ้าเดิมๆก็อาจจะเมื่อยแหน่จักหน่อยครับ เฮ็ดงานนำกันนี่ จอห์นเดียร์นี่เสียงกลบไว้เลยครับ M62 เสียงนิ่มแฮง ตัวรถบ่น้อยเลยครับ ใหญ่ ใหญ่เติบอยู่ ระบบคลัตช์ระบบเกียร์นี่นิ่มแฮงครับ บ่ได้เหยียบมันคลัตช์ เอา หันมาทางนี้จักหน่อยครับ จอห์นเดียร์ เฮ็ดงานคู่กันครับ โอ้ ดินนี่ยังเปียกๆครับ ดุดขึ้นมานี่เปียกๆเลย M62 ใส่หาง 4 ครับ เคเค จอห์นเดียร์ใส่หาง 3 เข่งหลีครับ 3 โค้ง 4 เป็นโค้ง 4 ครับ แต่ว่าใส่แค่สามผานพอ หาง 4 มันไถบ่อยากลงครับ มันถึงพอดีกับกำลังรถนำ โอ้ย เต็มใบดันเกินครับ M62 62 แรงม้าครับ โอ้ จะเจอตัวพุ่นหนืดแฮง โอ้ โอ้ ทรงมันได้ครับ M62 ใส่ฟันไม้มีดเข้าไปแฮงงามครับ โอ้ ดุดมาเอง ทั้งพื้นยังเปียกๆครับ ไถนี่ คันไถแต่หน้าซื่อๆนี่แข็งครับ พอเจาะลงไปทั้งพื้นเนี่ยเปียกครับอันนี้ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปปั่นคันไถนานำกันนะครับ สิเป็นจั่งใด อันทางพื้นเขาน่าจะพอแล้วล่ะ ดันขึ้นมาไว้ซื่อครับ แล้วก็สิดันทางเทิงไปอัดครับบัดนี้ เอา เดี๋ยวก่อนปิดคลิปเบิ่ง M62 จักหน่อยครับ ใบมีด 2 เมตร 2 เซน พอดีครับ พอดีเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนารถรุ่นนี้ คลัตช์กับคลัตช์ไฮดรอลิกครับ ขับสะดวกสบาย บ่เมื่อยเจ้าของนำครับเนี่ย เสียงนี่เงียบแฮงครับ แต่ว่าก็ได้แบบ จั่งใดล่ะ นุ่มๆครับ นิ่มๆ เป็นสไตล์ของเขาเลย แต่ว่าเสียงมันค่อยครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ